สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นจะมาเก็บถั่วพูไปจิ้มน้ำพริกนะคะ นี่ค่ะ มิ้นก็จะเก็บทุกวันเลยได้ประมาณวันละสิบฝักค่ะ เพราะว่า ต้นมันมีนิดเดียวไม่ได้ไม่ได้แบบว่าออกมาเยอะพอดีมันเป็นต้นที่แบบว่าเมื่อปีที่แล้วเม็ดมันหล่นนะคะ แล้วมันก็ออกฝักให้มิ้นแบบโอเคอยู่นะคะ วันละสิบกว่าฝัก มิ้นก็จะเอาไปจิ้มน้ำพริก ได้ทุกวันเลยอะค่ะ ก็เก็บไปเรื่อยๆเก็บ ต้องรื้อหา เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปมินก็จะพาไปเก็บยอดมะม่วงอ่อนนะคะ นี่ยอดมะม่วงอ่อนกินได้นะคะ บางคนไม่รู้ว่ากินได้ คือที่บ้านมินกินได้อะค่ะ มินไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นกินได้หรือเปล่า มินกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมค่ะ จะมีกลิ่นใบมะม่วงนั่นแหละค่ะ รสชาติก็ ไม่ได้มีรสชาตินะมินกินอะ แต่ว่ามันหอม ที่มินชอบคือเพราะว่ามันหอมอะค่ะ ก็มินก็เก็บไปแค่ สองสาม ยอดค่ะ กินไม่หมดหรอกก็คือ มีผักหลายอย่างแล้วอะค่ะ อ่ะ ก็เนี่ยค่ะ ต้นมะม่วงมีอยู่นิดนึง ก็มินก็เก็บไปหน่อยหนึ่งค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี้จะพาไปทำพริกแกงนะคะ พริกแกงก็จะมีพริกแห้งค่ะ กระเทียมนิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะคะ แต่เราจะเน้นหัวหอมค่ะ นี่เลย หอมแขกนะคะ มีขมิ้น แล้วก็กะปิมอญค่ะ แล้วก็มีเกลือค่ะ ตำ รวมกันให้ละเอียดเลยนะคะ แต่มิ้นท์อะตำไม่เคยละเอียดเลย ก็คือถ้าเป็นแม่มิ้นท์เนี่ยจะตำละเอียดมาก อ่า ส่วนผงอันนี้ไม่ได้ตำลงไปนะคะ จะใส่ในช่วงสุดท้ายก่อนที่แกงจะสุกอะค่ะ ก็เดี๋ยวมิ้นจะทำ วิธีให้ดูนะคะ แกงซี่โครงหมูค่ะ นี่ก็จะเป็นซี่โครงหมูที่มิ้นเตรียมไว้นะคะ มิ้นหั่นเป็นชิ้นแบบ ใหญ่ๆเลยอะค่ะ นี่พริกแกงที่ได้มานะคะ อันนี้เป็นพริกแกงที่มิ้นตำไว้อยู่แล้ว แล้วก็แช่แข็งไว้นะคะ แล้วก็เอาออกมา ก็ใส่น้ำมันนะคะ ก็ดูกระดูกหมูอะค่ะ ว่าเราเยอะหรือเปล่า ถ้าเยอะก็ใส่น้ำมันเยอะๆ ไม่ต้องเยอะมากพอดีอะค่ะ พอดีกับพริกแกงอะค่ะ ก็เอาพริกแกงไปคั่วจนกว่าจะหอมนะคะ แล้วก็ใส่รสดีลงไปค่ะ แล้วก็น้ำปลา มิ้นใส่แค่นี้ค่ะ เพราะว่าเราใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ ก็ใส่แค่นี้เลย รสดีกับน้ำปลาสองอย่างจริงๆค่ะ แล้วคั่วจนกว่ามันจะหอมอะค่ะ แล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไป คั่วคลุกเคล้ากัน คลุกเคล้ากันแบบ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ กับพริกแกงกับหมูนะคะ หลังจากนั้นมินก็จะเติมน้ำลงไปอะค่ะ ก็เยอะอยู่นะคะ ก็คือเติมน้ำลงไปหมด มิ้นใส่แบบเกือบ ครึ่งกระทะอะค่ะ แล้วมิ้นก็ ปิดฝา แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆอะค่ะ เคี่ยวจนกว่ามันจะกระดูกมันจะแบบเปื่อยกินได้แบบว่ารูดกินได้เลยอะค่ะ ก็นี่ก็มิ้นก็มาดู เพื่อที่มิ้นจะมาใส่ มิ้นจะมาดูว่าแบบมันเปื่อยแล้วหรือยังอะค่ะ ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ มิ้นตุ๋นประมาณชั่วโมงหนึ่งได้มั้งคะ ตุ๋นไฟอ่อนนะคะ หลังจากนั้นพอโอเค กระดูกร่อนละ มิ้นก็จะเอาผงมาซาลาเคอรี่มาซาลานะคะ ของอินเดียมิ้นซื้อจากแมคโครค่ะ ก็มิ้นก็จะใส่ บางคนไม่ชอบกลิ่นของเครื่องเทศก็ไม่ต้องใส่เยอะ แต่มิ้นอะชอบนะ มิ้นจะใส่ประมาณสองช้อนชาค่ะ เอ้ย สองช้อนโต๊ะค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะเลยนะ มิ้นว่ามันหอมดีอะ มิ้นชอบกลิ่นของเครื่องเทศอินเดียมากๆ กินแล้วแบบมันเพิ่มอรรถรสในการกินอะค่ะ ก็พอเราใส่ไปเนี่ยมันจะทำให้น้ำแกงเนี่ยเข้มข้นขึ้นมาอีกนะคะ จากพริกแกงที่เราอันนี้ ก็คือเราก็จะคลุกเคล้ากัน คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ อ่า แล้วก็เราก็จะเก็บไว้ให้มันสุกแป๊บหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนสุกนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเข้มข้นขึ้น น้ำก็จะลดลงไปหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะคลุกคลิกประมาณนี้ ก็เอาน้ำแกงมาขยำข้าวกินคืออร่อยมาก อร่อยจริงๆ นี่ค่ะ มิ้นชอบน้ำแกงของแกงอันนี้มากเลย ก็มิ้นก็จะมาแบ่งตักใส่ถ้วยนะคะ เอาไปทำคลิป นอกนั้นก็น้องมิ้นจัดการค่ะ น้องมิ้นบอกอร่อยมาก อันนี้มิ้นมาอัดเสียงทีหลังนะคะ ก็คือน้องมิ้นบอกว่าอร่อยมากๆ ชอบกินมากค่ะ ตอนนี้ก็หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> มิ้นจะแบ่งไว้ให้ตัวเองก่อนแบบถ้วยเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้ นี่เลย มิ้นจะบอกมิ้นชอบมาก คือขยำข้าวกินคือแบบที่สุดอะ มิ้นไม่ค่อยอยากทำเมนูพวกนี้นะ เพราะว่าพอทำทีไรอะ อยากกินข้าวเป็นกะละมัง แต่ก็ต้องควบคุมตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เลย อืม บอกเลยว่าที่สุดค่ะ อันนี้มิ้นก็ต้มน้ำปลาร้านะคะ ก็น้ำปลาร้าก็สูตรเดิมเลยค่ะ ก็ที่เคยทำให้ดูนะคะ มิ้นก็จะมากรองค่ะ คือปลาร้านี่บอกเลยว่าต้องถ้าเป็นขวดไม่อร่อยค่ะ ต้องเป็นตัวเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเราจะได้ความเนื้อของมันด้วยนะคะ เนื้อปลาค่ะ นี่ มันก็จะมีความเข้มข้น มิ้นจะใส่ขมิ้นด้วยนะคะ สูตรนี้ มิ้นชอบ มิ้นว่าสีสันมันสวยดีค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้มิ้นจะไม่ใส่พริกป่นลงไปนะคะ คือมิ้นจะมาใส่ตอนที่มิ้นขยำข้าวกินนะคะ เพราะว่ามิ้นรู้สึกว่าเวลาใส่พริกป่นเนี่ย พอเรามากินวันที่สองมันจะไม่อร่อยละ มิ้นก็จะแบ่งใส่ถ้วยเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือต้มทีเดียวแล้วก็แบ่งใส่ถ้วยเล็กๆไว้อีกทีนึงอะค่ะ หลังจากนี้มิ้นก็จะพาไปต้มกะเพราค่ะ กะเพรานี่ กะเพราที่บ้านเยอะ มิ้นก็เลยว่าจะทำซุปกะเพราอะค่ะ แต่มิ้นดันลืมกดคลิปตอนที่มิ้นใส่พริกไทยอะค่ะ แล้วก็ตอนใส่กะเพราลงไป คือมิ้นมาดูอีกทีก็คือแบบใส่แต่กระเทียมกับเกลือแค่นั้นค่ะ แล้วก็มิ้นก็ใส่ผักพวกกะเพราอะไรไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็เลยแบบไม่มีคลิปให้ดูอะค่ะ เสียดายมากๆ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นซุปแบบง่ายๆ ก็คือแค่ใส่ผงฟ้าไทยห่อสีเขียวอ่อนค่ะ แล้วก็พริกไทย แล้วก็เกลือนิดหน่อย แล้วก็กระเทียมค่ะแค่นั้น แล้วก็ต้มให้เดือด แล้วมิ้นจะบอกว่าคือเป็นครั้งแรกนะคะที่มิ้นกินซุปกะเพราเนี่ยคือหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองดูนะคะ ถ้าบ้านใครมีกะเพราเยอะๆนะคะ เพราะว่ากะเพราเนี่ย อ่าเป็นยาด้วยใช่ไหมคะ แต่มิ้นไม่รู้ว่าช่วยอะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่มิ้นก็จะกินอย่างเดียว <laughs> ก็ลองดูนะคะ